สวัสดีนะคะ สวัสดีแม่แม่ FC สวัสดี ท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ แล้วก็ลูกค้าทุกท่านนะคะ แขกท่านใดนะคะ วันนี้ จะพามาดูช้างอาบน้ำนะคะ วันนี้มีสามเชือกด้วยกันนะคะ วันนี้เรามีสามเชือกด้วยกันนะคะ ที่จะอาบน้ำให้ช้างนะคะ มีน้องลักกี้ มีน้องสายฝนแล้วก็แม่ผักบุ้งนะคะ แม่ผักบุ้งชอบมากเลยค่ะ นอนแม่ผักบุ้งชอบมากเลยค่ะ ดูนะคะ แม่ผักบุ้งนะ <laughs> ยิ่งกว่าเลยนะต่อไปแม่ผักบุ้งจะเล่นสไลเดอร์เลยนะคะ นี่นะคะ แม่ผักบุ้งนะคะโอ้โหแม่ผักบุ้งชอบเล่นสไลเดอร์สไลด์ไปแล้วนะคะแม่ผักบุ้งสไลด์ไปแล้วนะคะ เพราะว่าที่ตรงนี้มันจะเป็นที่ดินเหนียวนะคะ ที่ตรงนี้จะเป็นที่ดินเหนียวนะคะ ก็เลยมันจะกลิ้งได้นะคะ อันนี้นะคะ แขกท่านใดนะคะ ที่อยากจะมาอาบน้ำ ก็มาได้เลยนะคะ เพราะว่าช่วงนี้เราก็ไม่สามารถที่จะไปลงแม่น้ำมูลได้นะคะ วันนี้เราจะไม่ลงมาเป็นแม่น้ำมูลได้ค่ะ เพราะว่า น้ำเยอะค่ะน้ำขึ้นเยอะค่ะ
ถอยถอยถอย
นี่นะคะ ต่อไปก็จะเป็นลักกี้นะสไลด์เลยลักกี้เล่นเห็นแม่ผักบุ้งเล่น น้องลักกี้ก็จะเป็นไปเล่นตรงที่ แม่ผักบุ้งแล้วนะคะ อันนี้นะคะ วงเล็บเสียค่าน้ำด้วยนะจ๊ะ <laughs> อันนี้นะคะ
ค่าประมาณ200เจ๊ก
ประมาณ อันนี้ ตัวเล็กก็เห็นแม่ผักบุ้งมาแล้วก็จะกลิ้งเลยนะคะ อันนี้นะคะอย่างสนุกสนานมากเลยค่ะ เราไม่เล่นน้ำที่แม่น้ำมูลเราก็มาเล่นที่นี่ได้นะคะ อันนี้นะคะ อันนี้นะคะ เราก็จะให้เล่นทุกวัน แม่ผักบุ้งเหยียบหางน้องรักเกี้ยค่ะ กลัวแล้ว แต่น้องสายฝนไม่กล้าเข้าไปใกล้ใกล้ลักเกี้ยค่ะ
แล้วอ่ะพลาสติกเนี่ยติดเนี่ยไม่จะไม่ได้รอบก็จะมือเลยเนี่ย
อันนี้นะคะ
เอาละครับ
อบแล้วอ่ะ
โอ้ย
อบตั้งแต่ไหนก็ไปเว้ยเดี๋ยวบอก
โอ้สนุก
หมอนั่นก็ไม่รู้จะตอบกันแล้ว
ถอยกี้ถอยกี้
<laughs> น้องสายฝนก็ไปพึ่งแต่แม่ผักบุ้งอะค่ะ เพราะว่ากลัวค่ะ ดูนะคะ
อะไรพี่ตาคนว่าจะแจ๊ดลึด
ไม่นะ อันนี้นะคะสามเชือกด้วยกันนะคะ ความสนุกสนาน ความน่ารักของ น้องน้องช้างนะคะ
เล่นมา เออเว้ยอื่นทำไม
ไอ้ห่วงห่วงวัดเดียว
เอาละครับ
ที่ของเขาค่ะที่ของเขานะคะ
ตัวเล็กเล่นก็จะน่ารักอยู่ครับตัวใหญ่ หน้าอะไรครับดูครับ
น่ากลัวตัวน่ากลัวนะครับเป็นน่ารักกันน่ากลัวครับ
น่ากลัวนะครับ
เวลาซ้ายไว้น้องแรงมาเลยพุ่งมาไม่ได้
ลักกี้เป็นเด็กดีนะครับ เจอแม่ผักบุ้งคุมเชิง
ลงไป
เป็นเด็กดีเลย
ระวังโบ๊ะโบ๊ะโบ๊ะ
มวยเขากินกันหลังครับ เดี๋ยวเล่นน้ำครับลูก เล่นน้ำไป
ถอยออกไปมองเฮือนกูแน่
เฮ้ย
เฮือนกูมันสิพังย้อนบ่มึงเนี่ยบ่พุ่น
จะปล่อยให้น้องได้เล่นนะครับสักวันนะครับ
ดูนะคะ ปานสั่งให้นอนก็นอนนะคะ
โอ้สไลเดอร์ครับโอ้ โอ้ย โอ้ยโอ้
ไอ้โย
ย บักบุ้งสไลเดอร์โอ้ยไปแล้วครับผม
ไอ้โย เอาเอาเอา
โอ้ สนุกมากเลยครับผม นี่นะครับชมได้ที่บ้านสลาของเรา
มีทีเดียวตอนนี้มีทีเดียวตอนนี้ครับตอนนี้มีทีเดียว
มีที่เดียวครับผม
มีที่เดียวเลยค่ะ
จะเปิดเป็น Elephant Sanctuary แล้วครับนี่นะครับผม
เออเราจะดีคือแล้วรถ
นี่นะครับผม
อันนี้
ลักกี้
ก็
ดูนะคะ
มามามา
คัดมาได้
มา
คัดอะไรแล้วบ่เจียงดอกวิกเก็ต
ลักกี้มามามา
ไปแล้วครับนี่
คัดแล้ววุ้นคัดเลยเหรอ ต่อไปเราเปิดอะไรอีก
ลักกี้มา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 
ไปแล้วครับลักกี้ไม่กล้าเล่นครับลักกี้บอกว่าเจอช้างใหญ่กินโคลน
โอเคไม่ อ๋อ
ไม่กล้าเล่นด้วยเลย
สายฝนนะคะสายฝนเจอ แม่ทองใบไอแม่ผักบุ้งค่ะดูนะคะแม่ผักบุ้ง
ใส่ตองมันเลย
แม่ผักบุ้งจะชอบเอาน้องค่ะ
โอ้นี่แล้ว กลัวตัวใหญ่ครับ
เอาน้องค่ะ ดูนะคะน้องใส่แม่ผักบุ้งค่ะ
เมื่อกี้เล่นสองคนครับ ตัวใหญ่มาก่อนเลยครับผม
มีแต่แขกดีๆเลย
นี่นะคะดูนะคะความน่ารักของน้องช้างนะคะ
มาลงมา
<laughs> น้องสายฝนนะคะดูนะคะท่านผู้ชมนะคะแม่ FC นะคะ
มา เร็ว เอ้ยมาลงมา
ที่ดินตรงนี้มันจะเป็นดินเหนียวเวลาถูกน้ำมันจะลื่นนะคะช้างเลยชอบทำเหมือนกับเล่นสไลเดอร์เลยค่ะ อันนี้นะคะเล่นเลย
แบงค์ไม่ด้านล่างตัวอะไร ไม่ด้านล่างตัวอะไร มาดูมาดู
เดินน้องสายฝนคือชอบใจมากเลยค่ะอันนี้นะคะ
โอ้ย
นี่จะไปเลยได้เลย
มา
โอ้ย เดินมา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 
มา ฝนนี่ฝน นี่
ตอน